ได้ข่าวว่าอยู่ก่อนหน้านี้เธอเป็นนางโกงเหรอ
อะไร
ใช่เนี่ยโอ้ยเดี๋ยวตื้อเดี๋ยวนู่นเดี๋ยวนี่
เอ๊ะ
เนี่ยไม่ใช่ตัวตนเขาเลย
อย่าไปเรียกนางโกงถ้าเรียกนางโกงเดี๋ยวจริตไม่ออก
ต้องเรียกว่าอะไร
อีตอแหล
ฮะ
ใจเย็นใจเย็น
ไม่เอา
วันนี้ให้เกียรติเขาหน่อย
เราเป็นนางเอกไม่ใช่นางโกง ก็อยากจะไปฟังคำมันไอ้ทิศนั่นน่ะ
นะวันนี้เราพยายามใช้พ่อแก่ข่มความตอแหลเราไว้
เขาเล่นอะไรมากไม่ได้หรอก
ไม่
เดี๋ยวนี้เขาดังแล้ว
ดังไง
เขาดังแล้วไม่ได้เล่นเกดังเยี่ยวดังแล้วนะ กูแอบห้องน้ำเมื่อกี้สี
แม่ทัพผู้หญิงใช่ไหม
จะบ้าเหรอ
หยุดตอแหล
อะไรของมึงเฮ้ย
หยุดกากัน
หยุดกากัน
อย่ามาพูดจาเลอะเทอะนะวันนี้เราเป็นนางเอกพ่อแม่พี่น้อง อาจจะไม่ชินหูชิน
อ้าวกูว่าแล้วล้มจนได้
นอนไม่ได้นะลูก
ไม่ร้องลูกไม่ร้องไม่ร้อง
ร้องไปแล้ว
ไม่ร้องนะลูกนะไม่ร้องถ้าร้องเดี๋ยวนะให้ไปขโมยตังค์แม่นะ
เกิดเป็นหญิง ควรเห็นว่าเป็นหญิง
ไอ้นี่จริงจังมาจากไหนเนี่ย
ควรงามยิ่งมารยาทอัจฉาใส
อย่างเดียว
นี่มันก็ท่องกลัวจะผิดแย่แล้ว
ปากกลมลูกมือไกวเป แล้วเหไกว มือมีไว้ ทำกับข้าว เฝ้าก้นครัว
เฮ้ย เป็นไง
ถูกกันไว้งานเนี้ย
ทำไมท่านไม่เอาไอ้คนนั้นมาพูด
มันเป็นหน้าที่ของเขา
มือก็ไกว ดาบก็แกว่ง แข็งหรือไม่
เอา
อย่าหยาบหยิ่งหญิงไทย มิใช่ชั่ว ไหนกำดาบไหนตรากตรำไหนทำครัว
สุดยอด
เป็นเพศแม่ ใช่เก่งแต่ยั่ว หัวเมื่อไหร
เฮ้ยคนนี้ก็มีของกรด้วย
ดาบก็ไขว่ มือก็แกว่ง
ฟังไอ้เถียงไหม
แข็งไม่น่า ใช่ไหม
โอ้ยไฟไปโน่นไป
มึงตัดมุกกูทำไมเนี่ย
ไปยืนขมิบตดอยู่ตรงนั้นไป
เราไม่ได้มีแค่นี้ไป
คำว่ารักเริ่มแรกจากตัวเรา
นี่
เฮ้ย
และนอแตก
เฮ้ย แตกนอ
แตกนอจากรอเป็นกอไก่ แขวนอากาศกั้นกลางระหว่างใจ
เออ
จึงจะได้คำว่ารักสลักตัว
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
หินศิลาแปดศอกตอกเป็นหลัก คนก็ผลักบ่อยเข้าเสายังไหว
โอ้โห
อันใจอะไรอะไร
ไอ้อ้นเมียมึงเรียกไอ้อ้น
อ๋อขอบคุณมากครับ มึงเชื่อว่างานนี้ไม่ต้องกลัวหรอกมีสองอย่างเท่านั้นนะ
ทำไม
ไม่บ้าก็เมา
วะ
อะไรนะ
สามีน้ำใจ
อะไรนะ ไอ้เหี้ยรู้ว่าขี้ยังเข้าอีกกู
ต่อเลยต่อเลย
โอ้ยอย่าลืมก่อนหมดเลยกู
มึงไปว่าพี่เขาอย่างนั้น
เอาเลยเอาเวียนหัวเลยกู
แน่ใจว่าเธอจะสู้
ก็ใช่น่ะสิ วันนี้เราเป็นแม่ทัพ
งั้นมาเจอกัน
ระวังตัวด้วยหม่อมพี่
จัดการเลยเพื่อน
เจเจระวังตัว
มาเจอผู้หญิงยกทัพจะสู้ ด้วยดาบหรือทวน
ถึงมีแค่ คง และควร
ไอ้หาไม่ชินตาเลยว่ะ
เราก็ สมควรสู้เขานะใช่ไหม
นี่
พอค่ะ
เบาเบาบ้างเบาบ้าง
โอ้โหไม่ใช่นางเอกเลย
ส่งมาให้เล่นทำไมล่ะ
เนี่ยอย่าว่าแต่กูไม่ชินตาเลย แฟนคลับข้างล่างก็ยังไม่ชินตาเลยมึงเล่นอย่างเงี้ย
จริงๆแล้วเขาเล่นได้ทุกบท
ใช่
แต่จริงๆแล้วชีวิตจริงเขาจะเล่นเหมือนในบทที่เคยเห็นกันนั่นแหละ
ไม่มีเรื่องเรียบร้อยจะตาย
เรียบร้อย
น้องหนาเธอดวนพี่เอจะส่วนประทะ วันนี้พี่จะ ขอแทง
ยังมีที่ว่างอยู่กลางแปลงพี่เอ มีแรงหรือเปล่า
ดูถูก
ร้องบอกน้อยหนา ต้องโดนแน่
โทพี่ รักแท้ เบาๆ
โอ้โหอ้อนซะด้วย
ไม่ได้หรอกพระเอกใหม่
เก่งจริงแน่จริง เธอคิดว่าเธอแน่แค่ไหน
ถ้าหากว่าอยากจะรู้ก็ลองเข้ามาก็แล้วกัน
เฮ้ยระวังตัวนะไอ้ผาเมือง
อย่า
ตัวนะไหมคะ
เขาบอกสตรีมีศัตรูในรูมีปูหนีบ
สู้ๆเจเจ
มึงอย่าดูถูก
ระวังตัวด้วยนะเพื่อน
เจสู้เขา
ว่าไง
เราอยู่ข้างบนเราอยู่ข้างบนใช่ไหม
ฉันเนี่ย
ฉันเป็นผู้หญิงฉันก็ต้องอยู่
เจ๊ ข้างบน
เอามือระวังเฮ้ย
ดีแล้วเจ๊ เจ๊ขึ้นบนเจ๊
โอ้โห
เจ๊ เจ๊เก่งมาก
จัดการเลยเพื่อน ตบเราต้องจูบ
สั่งสอนเลย
ดี
โอ้ย
แสบจริงๆ
เธอแน่ใจ มาต่อไป
เจ๊ระวัง เจ๊หัวหมอฉลาดอ่ะ
ตบ
เจ๊ฉลาดอ่ะ
โอ้ย
ฉลาดเจ๊ฉลาดอ่ะเจ๊ฉลาดอ่ะ เจ๊ฉลาดอ่ะ
อะไร
อะไรมึงเนี่ย
โอ้โหชิบหายรำคาญมากเลยมึงเนี่ย
กูเชียร์เจ๊กูอยู่กับเจ๊เจ๊เนี่ย
ไม่รู้ นี่ใจเย็นๆไปยืนข้างบนเลยบุญยืนยืนบนนู่น
โอ้ โหกระเทยบ้าอะไรชื่อบุญยืน
ไอ้ชิบหายนี่มึงโง่
มึงนี่เรียกไม่รู้เรื่อง
เขาคือใคร
ให้เกียรติเขาเลยเขาแต่งสวยขนาดนี้
ใครอ่ะ
ไปยืนตรงนั้นดีแล้วสงคราม
โอ้ มึงนี่
มึงให้กูทำยังไงเนี่ย
มึงโง่ทำไมวะพี่เกลงเขาก็น่าจะรู้อยู่
โลกู3 เดือนรับงานทีก็พอแล้วเหนื่อย
นี่ลิเกหรือโอลิมปิกเลยใช่ไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กูไม่ตบกูมันดึงมือออกให้กูดึงมือมาเนี่ย
จะดึงนางเข้าโรงเนี่ยมึงต้องฉลาดหน่อย
ให้กูทำไง
เนี่ยนางสาวๆเนี่ยมึงเอาเข้าโรงมึงเลยโรงมึงมีแต่แก่ๆ
กูชอบชุดขาวคนนั้นมากกว่า
ไอ้ชิบหายไม่รู้ว่านางเอกหรือพ่อแก่ไม่รู้แก่พอกันเลย
เฮ้ย กูจะชุดขาวคนนี้
ใครนะ
เอาคนนี้ไปอยู่คณะ
มึงไปเป็นพระคีริ้วไง
นี่เยเบล
นี่พาที่นี่ห่อทองนะเนี่ย
นี่สภาพนี่ที่นอนเปียกน้ำมึงยังเอาอีกเหรอ
รีบไปหลบรีบไปหลบบนรถส้วมเลยเดี๋ยวมันเอาไป
มึงก็พูดเกินไป
มึงจะเอาเจแมวไปนะเดี๋ยวจะเอาเจแมวไปนางเอก
ควาย
เออ
มึงดูแต่งหน้าเนี่ยนะมันเป็นหนังปลาดุกเลย
ทำไม มึงไม่ว่าเขา
มันต้องคู่ควรกับกูนี่
แล้วให้กูทำไง
มีแต่คนแย่งกูทั้งนั้นแหละมีไหม
มึงฟังกูนะ ล็อกมันโจจะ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 พอนางตบพับ
เออ
นี่เลย
โอ้ยแค่นั้นเอง
มึงเชื่อกูดิ
แน่ใจ
แน่ใจ
ตบ
ให้ตบเลยเหรอ
ตบ
เจ๊ว่ะเจ๊ว่ะ
เอ้า
นี่
เจ๊ตบเจ๊
นี่
เจ๊ตบเจ๊ตบแล้ว
นี่ นี่ นี่
อะไร มึงนี่มันโอ้ยแม่งกูอยากแปลง กูนี่อยากแปลงร่างเป็นเหี้ยอะไรก็ได้ตอนเนี้ย
ให้กูทำยังไงอ่ะ
มึงมันโง่เลยอย่างนี้เนี่ย
ให้กูทำยังไงก็กูทำตามมึงแล้วอ่ะ
มึงฟังกูนะฟังสั้นๆแล้วดูกูเลย
เออ
พอตบปุ๊บ เข้าใจไหมพอตบปุ๊บ
เออ เออ
น้องเบียร์รับรางวัล
พอตบปุ๊บ
แค่นี้เหรอ
เออ
เสร็จได้ใช่ไหม
จบ
เธอ
เอาเลยเอาเลยเฮ้ย
แต่แล้ว ลิ้นรัวมาก
โอ้ยชิบหายไปเรียนสุ่มสี่สุ่มห้า
ทำไม
มึงเลียโดนที่นั่นน่ะลิ้นกุดเลยนะ
กูทำไม่ถูกเหรอ
มึงฟังกูนะทีสุดท้ายแล้วมึงจำนะมึงฟังกูนะพอตบปุ๊บ
เออ เออ
พอตบปุ๊บนะ อืดอืด
แค่นี้เหรอ
เออ
ยอมเลยเหรอ
เออ
กูจะน่าเกลียดป่าวะ ตบ
เฮ้ย
เฮ้ย
ดาบหล่น
เออ
เอาละ
อุ๊ยดาบหล่นดาบมันหล่นพอดี
นี่ ดีนะเอกูดึงทันน่ะ
ทำไม
ทำไมอ่ะ
ไม่นั้นนึงเอ้ยมึงเป็นจอมยุทธถล่มรูเหลืองอ่ะ
มางานแรกก็เริ่มแล้วเนาะ
มา ตบ
ไว้
สิเดพี่ พระบิดาระวังตัวไหมคะ พระบิดา
ถ้าอยากเสียตัวตามมา
นี่
พระบิดาอย่านะเบคะ อย่านะเบคะ
พี่เป็นผู้หญิง
ใช่
พี่จะไม่ทำแบบนั้นเด็ดขาด
พระบิดา พระบิดา พระบิดา
เดี๋ยว